สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พากินพาทำ กระเพราข้าวโพดอ่อนสันคอหมูนะคะ ก็เพิ่มข้าวโพดอ่อนมานะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
หอมเจียวกระเทียมพริกไทย
เมนูง่ายๆสไตล์ป้าแบมอร่อยเหาะนะคะ เมนูเด็ดๆเคล็ดไม่ลับ อร่อยทุกเมนูทุกคลิปเลยจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งให้ป้าแบมด้วยนะคะ ง่ายๆนะคะ แต่อร่อยนะคะ แซ่บนัวแซ่บนัว ตำกระเทียมกับพริก ก้นชี้ <laughs> ขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูอร่อยอร่อยค่ะ แซ่บค่ะ เพียงห้าเม็ดก็แซ่บกระทะนะคะ แทบทั้งกระทะเลยนะคะ อร่อยมากเลยจ้า ผัดกระเทียม กับพริกขี้หนูหอมๆนะคะ ก็ใส่สันคอหมูลงผัดเลยค่ะ อร่อยเลยค่ะ สันคอหมูสไลด์นะคะ กิโลสองร้อยกว่าบาท อร่อยอร่อยนะคะ สดใหม่นะคะ สดใหม่สดใหม่นะคะ แผ่นโตๆนะคะ ชิ้นโตๆคำโตๆนะคะ
เราจะ ปรุงรสกันตามนี้นะคะ
อร่อยอร่อยค่ะ รวนรวนรวนผัดให้หอมกับกระเทียมพริกขี้หนูนะคะ ผัดแล้วน่าทานไหมคะ หอมไหมคะ เอฟ ซี สุดยอดเลยนะคะ หอมมากเลย
ใส่ซีอิ๊วหวานดำ
อร่อยค่ะ
นิดนึง
สุกแล้วหมูสุกแล้วแล้วก็ปรุงรสตามชอบนะคะ ใส่ซีอิ๊วหวานเข้าไปค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ
ใส่
และรสชาติของ
ซอสฝาเขียว
กะเพรานะคะกะเพรานะคะ
เนสท์เลค่ะ
ขาดซีอิ๊วไม่ได้นะคะ ใส่ซอสฝาเขียวไปเลยจ้า
ใส่น้ำมันหอย ตามชอบ
ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเค็มนะคะ
น้ำมันหอย
ทำทีไรทำคลิปทีไรลูกบ่นเค็มทุกทีนะคะ มัวดูกล้องนะคะ
ใส่
<laughs> แม่ทำคลิปทีไรเค็มทุกทีนะคะ
ผงนัว
ผงนัวจ้า ไม่ชอบไม่ใส่นะจ๊ะ
แล้วก็ใส่
ใส่ตามชอบเลยจ้า
น้ำตาลทราย
ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ ใส่ไปสามช้อนชานะคะ ตัดนิดเดียวเองค่ะ
โอเคตามนี้นะจ๊ะ
ตัดหวานไปนิดนึงนะคะ
จัดไปจ้า
เผ็ดหวานนะคะ
สวยๆ
เผ็ดหวาน
สีน่าทานมากเลย
รสชาติเผ็ดหวานเค็มนิดหน่อย กลมกล่อมนะคะ รสชาติกลมกล่อม อร่อยอร่อยค่ะ
ผัดกระเพรา
ยอดเลยนะคะเมนูนี้นะคะทานไม่เบื่อนะคะ
สันคอหมู
กระเพรานะคะ ผัดกระเพราอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ
แซ่บนัว
ทานด้วยกันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
แซ่บนัวอร่อยด้วยใส่ข้าวโพดไปนะคะ
หมูเขาก็สุกแล้วนะคะ
ใส่ข้าวโพดนิดนึง
ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปเลยค่ะ
จะได้อร่อยหวานๆนะคะ
ข้าวโพดอ่อนก็จะหวานนะคะ ธรรมชาติของข้าวโพดก็จะหวานอยู่แล้วนะ
บางทีก็ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่ถั่วฝักยาวก็แล้วแต่ชอบค่ะ
อร่อยอร่อยนะคะ
งานนี้ก็ใส่ข้าวโพดไปนะคะ ให้มัน
แล้วก็ผัดข้าวโพดนะคะให้เข้ากับหมูนะคะ
กลมกล่อม หวานหวาน
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ
อร่อย
ข้าวโพดก็จะได้อ่อนนิ่มนะคะ
ผัดเข้าไปเลยจ้า ผัดให้ข้าวโพดหวานหวาน
ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงนะคะ เราจะทำให้ข้าวโพดเขาสุกหวานนะคะ รวนรวนรวนนะคะ
ผัดกะเพราแซ่บแซ่บแซ่บนัวนัว
คลุกเคล้าค่ะคนคนคนเลยจ้า อร่อยอร่อยนะคะ
แซ่บนัวแซ่บนัวกะเพรานัวนัวผัดกะเพราผัดกะเพรานะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สุดท้ายของใบกะเพราใบกะเพราหอมหอมเลยจ้าหอมหอมนะจ๊ะใบกะเพราหอมหอมหอมชื่นใจจ้ะน่าทานนะคะน่าทานจังเลยจ้าแซ่บแซ่บจ้ะกะเพราข้าวโพดอ่อนสันคอหมู หอมไหมจ๊ะหอมไหมจ๊ะ หอมมากเลยนะคะ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยค่ะอร่อยมากเลยนะคะ หอมหวานเผ็ดแซ่บนัว อร่อยชัวร์ เมนูง่ายๆ อร่อยอร่อย อร่อยชัวร์อร่อยชัวร์ อร่อยอร่อย ผัดกะเพรา อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะ มากินผัดกะเพราด้วยกันนะคะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราข้าวโพดอ่อนนะคะ อร่อยมากเลยจ้า อร่อยอร่อยนะคะ รสแซ่บนะคะ แซ่บดีสีไม่ตก ฝีมือป้าเบน อร่อยจริงๆ